สวัสดีครับ ท่านผู้รับชม วันนี้นึกสายลุยพามาดูการขุดสระ เก็บน้ำสำหรับ เก็บน้ำอันนี้ เจ้าของจะปลูกทุเรียน อีกแล้ว ตรงไหนก็ปลูกแต่ทุเรียนนะครับ ตอนนี้ยุคนี้ชั่วโมงนี้ อันนี้ก็พื้นที่ค่อนข้างสูงเป็นเนิน เจ้าของก็มีที่อยู่ประมาณ5 ไร่ 6 ไร่ หาที่ต่ำไม่ได้ ก็ขุดทั้งเนินเนี่ยครับ ขุดทั้งที่สูงๆนี่แหละเนี่ย แต่ก็พอเจอเยอะแต่น้ำยัง นี่ตอนนี้ก็ลงมาประมาณ10 เมตรนี่ น่าจะ10 เมตรมั้ง น่าจะ10 เมตรแหละ จาก พื้นดิน จากผิวดินลงมาที่ขุดเนี่ยประมาณ10 เมตรเนี่ย ก็ เจอน้ำบ้างก็แล้วแต่ว่าไม่เยอะไม่มาก ก็ฝังตัวลงมาประมาณ4 เมตรกว่า 4-5 เมตรเลยฝังตัวมาขุดลงไปอีกประมาณ 5-6 เมตรก็น่าจะประมาณ10แล้วตอนนี้ แต่ข้างล่างรถ <coughs> คงตามลงไปเอาด้วยไม่ได้ครับรถดำรถถ่ายดินเพราะว่ามันลึก มันเล็กด้วยฮะสระเล็ก สระประมาณงานกว่า2 งานไม่ถึงมั้ง ก็ทำทางลงมาค่อนข้างชัน แต่ก็ไหวครับชั้นเนี่ย เจ้าของจะได้ลึกอีกสักหน่อยนึงก็คงต้อง ใช้วิธีลงไปทอยครับ ดินที่ขนไปก็เอาไปปรับพื้นที่ครับพื้นที่ไหนต่ำๆก็ เอาไปปรับ เป็นแอ่งเป็นอะไร ถมให้มันเสมอก่อนจะปั้นโคกยกโคก นี่ดำเล็กนะดำ3 คิว ตัวนี้เป็น120แรงนะตัวนี้ NKR มั้ง NKR 120 อีสุ ขึ้นสบายครับ ถ้าทางแข็งๆก็ไม่เท่าไหร่ฮะ ขึ้นแบบนิ่มๆนะ นี่ครับประมาณ น้ำล้อดูดอยู่นี่ จะเอาสายมาต่อว่ามันเละมันจะติดน้ำ รอสายส่งน้ำขึ้นไปข้างบนเนี่ย ดินเป็นแป้งๆขุดชันไม่ได้ครับ พื้นที่ลักษณะแบบนี้ขุดชันไม่ได้พัง พัก10 ล้อต้องรอ10 โมงก็มาครับ มิตซูบิชิเฉินหลง ตอนนี้ยังลงมากลับได้อยู่ครับ ยังพอกลับได้อยู่ จะไปใกล้ๆจะปิดบ่อคงต้องถอยหลังลงมาแล้วครับ ตั้งลำใหม่ตั้งลำใหม่ บ่อค่อนข้างเล็กครับ เล็กสำหรับความลึกระดับนี้ ลึกแบบลึก10 เมตร12 เมตรเนี่ยมันต้อง สระต้องใหญ่หน่อยครับ แต่นี่มันเล็กอะ กับพื้นที่น้อยฮะ10 ล้อนี่ก็ใส่ประมาณ9 ตัก10 ตักครับ ก็ตัก10 ตักนี่ก็เยอะอยู่นะตัวนี้ ซานี่ SY 215นะครับวันนี้10 ตักเดียวโห 10 ตักก็แด้ไปเลยแหละ แต่ <coughs> เฉินหลงนี่ไม่เท่าไหร่ครับ ขึ้นพอได้อยู่ เดี๋ยวดูเขาขึ้นเนี่ย ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะกด ถูกใจกดติดตามกดแชร์ให้กับนึกสายลุยด้วยนะครับ ก็ทำคลิป 2-3 อย่างนะทำเกี่ยวกับเรื่องยางบ้างเรื่องทุเรียนบ้างเรื่อง แมคโครบ้าง แล้วแต่ ยางก็กรีดนะ ปีหน้าว่าจะไม่กรีดแล้วล่ะยางสูงเกิน โล18-19 บาท ติดตักไม่รู้ ติดตักยังไม่รู้ก็ลืม ไป ขึ้นเฉยเลยครับ ครับพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ